เอามากันนี่ผมทายให้ให้ทายเลยคุณผู้ชมให้คุณทายด้วย
ค่ะ อ่ะ
นะ Caitlyn jenner หรือว่า Bruce Jenner เนี่ยนะครับกว่าจะมาสวยบนปก Vanity Fair ได้เนี่ยนะครับเสียตังค์อ่ะรูปนี้เนี่ยนะฮะ
อ่ะ
เสียตังค์แปลงเพศนะครับรวมถึงเสียตังค์ให้เขามีความรู้สึกว่าเขาเป็นผู้หญิงกับชุดต่างๆในตู้เสื้อผ้าของเขาลดคุณทุกอย่างเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่ให้ทายยังไม่ต้องตอบนะเดี๋ยวไปฟังกันครับ
ลดหุ่น เสริมหน้าอก อืม
Very, very proud of the accomplishment.
นี่
I'm not, I don't want to diminish that accomplishment.
คุณ หลาย คนอาจจะสงสัยว่าเอ อบรูซเจนเนอร์
The last few days of doing this
เนี่ยหมดเงินไปเท่าไหร่กับการ แปลงเพศให้เหมือนผู้หญิงตั้งแต่
is about my life
ศีรษะจรดปลายเท้าแบบนี้นะครับ
and who I am as a person.
สื่อกอสซิปดังนะครับ
Not about the fanfare. It's not about people cheering in the stadium.
อย่าง เรดาร์ออนไลน์เนี่ยนะ
It's not about going
ครับก็มีการเผยตัวตัวเลขการทำศัลยกรรม
down the street and everybody giving you that a boy, Bruce, pat on the back.
นะฮะการ ผ่าตัดออกมาอย่างละเอียดนะครับบอกว่า
Okay?
โดยถ้า
This is about your life.
โดยโดยค่าผ่าตัดเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับจะต้องจ่ายเงินเนี่ย
Bruce
ให้สวยสมกับเป็น
always had to tell a lie.
แคทลีนเจนเนอร์เนี่ยต้องใช้เงิน
He was always living that lie.
เท่าไหร่
Every day, he always had a secret
สรุปมาแล้วว่า ประมาณ
from morning till night.
เท่าไหร่คะ
สี่ ล้านเหรียญ
Um, Caitlyn doesn't have any secrets.
หรือประมาณหนึ่งร้อยสามสิบ สี่ล้านเก้า
As soon as the Vanity Fair cover
แสนบาทครับ
พ ระเจ้า
comes out,
เอาเรามากันที่ cosmetic surgery ก่อนนะครับอยู่ที่ประมาณ แปด หมื่น
Deal with their own issues,
แปด แปด หมื่นหนึ่งพัน
no matter what the issues are.
เหรียญ นะฮะเดี๋ยวก็คูณเอาดู
Ours happen to be gender identity.
แล้วกันนะครับเงินที่
But
ทำหน้าอกเนี่ยนะฮะ
how many people go through life and just waste their entire life never deal with themselves with Caitlyn?
ปกติผู้หญิงน่าจะอยู่ประมาณ สักแสนหนึ่ง มั้ง แต่เขาเนี่ยจ่ายไป หนึ่งหมื่น เหรียญเท่าไหร่สามแสนกว่าบาทนะครับชุดนะฮะที่ถ่ายลงปกของนิตยสาร
สามแสนกว่า
Vanity Fair เนี่ยมูลค่าไม่ต่ำกว่า
Women under
เจ็ดพัน เหรียญ
about their appearance.
นะครับโดยหลังจากแปลงเพศแล้วเนี่ยนะครับเขาต้องใช้ ซื้อเงินเขาใช้เงินซื้อเดรสสวยๆมาใส่
Until a couple of weeks ago, uh, actually a professional come in and do my makeup.
เต็มตู้ เสื้อผ้าเนี่ย ไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น
What a difference.
เหรียญหรือประมาณ ห้า ล้านบาทนะครับ
Okay, we're officially off the property.
ค่าใช้จ่ายในการแปลง เพศเพื่อทำให้มีทรวดทรงองค์เอวเหมือนกับผู้หญิงให้
We're out into the world.
เร็วที่สุดเนี่ยนะครับรวมถึงการ
It's so bright out there. Look at that.
ผ่าตัดสิ่งที่สำคัญ
Isn't it great that maybe someday you'll be
ให้มีความรู้สึกได้เป็นผู้หญิงเต็มตัวเนี่ยนะครับมากกว่าสอง
blend into society?
ล้านเหรียญ หรือประมาณ
Put it this way.
หกสิบ ล้านบาท
โอ้ย
เพราะว่าเขาใช้สุดยอดหมอศัลยกรรม
Tell a lie. He was always living that lie.
ในฮอลลีวูดนั่นเอง
Every day, he always had a secret
ฉะนั้นเข้ามารวมๆกันแล้วไม่ต่ำกว่า สี่ ล้านเหรียญแน่นอนครับ
from morning till night. Um, Caitlyn doesn't have any secrets. As soon as the Vanity Fair cover
ช็อกแพรบ คือหนึ่งร้อยกว่าล้านบาทกับไม่น่าเมื่อวานยังถามอยู่เลย เฮ้ยทำไมหุ่นดีจังทำไมแบบ โครงโครงเลยเปลี่ยนหุ่นดี ตอนแรกนึกว่าเขา
ทำผมว่าทำทั้งตัว
เออตอนแรกนึกว่าเขาตั้งใจอยากเป็นผู้หญิงเลย diet
อ๋อ
โอ้โนคงแบบตัดนู่นนี่
ใส่ก้นก็จะจะโด่งก็ใส่ซิลิโคนเข้าไปหน่อย
อ้ออ้อ เนอะ
แขนเขินอย่างเงี้ยใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็ตัดเออ
ทำไมไม่มาทำ เออเออไปทำบ้างได้ไหม
ฮะ
แต่ทำไมไม่มาทำแปลงเพศเมืองไทยโอ้โหไม่ถึงล้านหรอกนี่ตั้งหกสิบล้าน
เขามีตังค์เขาก็ให้เขาทำไปแล้วเผื่อ
ก็จริงเผลอๆได้สปอนเซอร์อีก
นั่นไง
นั่นไงใช่ไหมล่ะ
กำลังจะบอก
อ่ะ ช่วงหน้าค่ะ ไฮโซ Happenings ค่ะ
ครับ